สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวใบเตยแฟมิลี่นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ พี่สตัง จะทำอะไรให้ baibua คะ
วิตามินซี
มาดูนะคะอันนี้คือวิตามินซีนะคะนี่ เด็กจะกินไหมคะมาดูกัน สักครู่นะคะสักครู่นะคะกำลังจะหลอกล่อนะคะหลอกล่อ สวัสดีค่ะก่อนลูกค่ะก่อนค่ะสวยๆเร็ว ค่ะสวยๆก่อนค่ะสวยๆค่ะ ให้แม่ป๋าป้อนแล้วแม่จ๋าป้อนแล้ว จ้าจวยแล้วจ้าจวยแล้ว อาจ้าสวยก่อนแล้ว จ้าสวยๆแล้ว นะคะวันนี้ก็จะพามา ดูว่าสาวน้อยจะยอมกินครับ เราเอาใส่ในกล้วยนะคะนางไม่กินนะคะเฮ้ย โกโก้วาโกโก้วาโกโก้วาก่อน โกโก้วาโกโก้วา จ้าสวยๆข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน เอาข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า ไม่ไม่เอาข้างบนดีกว่า นี่นี่ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบนโอเค พี่ตังจะทำวิธีไหนคะ จ้าสวย จ้าสวยก่อนบัวจ้าสวยก่อน เอาข้างบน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  โอ้ย ไอ้เตยก็
ลองกินแบบเล็กๆนะ
ไม่ได้นะน้องจะกินไหมอ่ะ
อืม
ดูค่ะ ลองดูนะคะพี่ตังจะหลอกล่อได้ไหม นะ ได้ไหมพ่อได้ไหมบัว บัวกินไหม กินไหมตัง
ไม่ค่อยเลย
เอาใส่ปากหนึ่งเม็ด เก่งจังเลยเออสตัง เออน้องไม่หกน้องกิน
แม่ต้องต้องกินหอมกับกล้วยน้องต้องมาหิว
รอ เออมามาลองดู พี่ตังบอกต้องกินกับกล้วยอาจ้าก่อนจ้าสวยๆ พวกแบบไหน
แม่เอาไปป่อนน้องก็ได้น้องก็เรียกใครเลย
เนาะ จ้า อ่ะพี่ตัง อ่ะกินกล้วยแล้ว
ได้กินจ้ากันจ้าจ้ากันจ้า
จ้าสวยๆจ้าสวยๆ
จ้ากันจ้า
หลอกล่อโดนพี่ตังหลอกล่อ
จ้ากันจ้า
อาจ้าสวยๆ จ้าสวยๆ รู้อีกอันไหนยาอันไหนกล้วยนะรู้ค่ะ อ่ะพี่เตยกินเปลือกมันไปก่อนลูก
หากว่า แล้วก็
จะทำวิธีไหนตัง
ไอ้บ้าจ้ากันจ้าจ้ากันจ้า
ดูดูหลอกล่อความหลอกล่อของพี่ตัง
จ้ากันจ้า จ้ากันจ้า
อาจ้าก่อนจ้าอาจ้าก่อนจ้า
นี่ก็ไม่แล้ว
ไม่ได้ไม่สำเร็จนะคะ
โอ้ยใส่
รู้งานนะคะรู้ว่าเป็นยาอีกต่างหากเด็กน้อยกินยายากนะคะแม่แม่เป็นวันนี้เราจะให้กินยาวิตามินซีโอจ้ากินกล้วยอย่างเดียวเลยทำไมน้องไม่กินยา อะ
มาแสบเหรอแสบจ้ะ
เอาจ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆก่อน อ่ะบัวจ้าก่อน สูงๆด้วยสูงๆด้วยข้างบนข้างบน อายอยเมื่อเช้าก็กินข้าวหมดไปทัพพีหนึ่งนะคะป้อนนะคะป้อนอ่าข้าวสวยนะคะ แม่หุงข้าวเสร็จหอมข้าวนะคะข้าวสุกใหม่ๆหอมนะคะ baibua ก็ประวัติดีจ้ากินเลย
นั่น โอ้ ย
เอาไหม
กินหน่อยหน่อยกินได้ครับ
แหมพี่ตังหลอกล่อไม่สำเร็จนะคะทุกท่าน ก็คือแบบว่าลองเอาใส่น้ำไหมจ้าสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยๆกันแล้วพี่
น้อง
พี่ตังจะป้อนยาก็ไม่สำเร็จนะคะ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์โอ้แม่เตย
จ้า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  จ้าจ้า
จ้าจ้าโอ้มา
จ้ากันจ้าจ้า
ดูค่ะในเว็บนี้มียานะคะ มัมมัม ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ baibua รู้งานค่ะ
เนี่ยมีการไม่กินเลยเนี่ย
เอาใส่มือเลยพี่ตัง
อร่อยจะตาย
เอาใส่มือเลยไหม
เนี่ย
บดมันไม่ละเอียดนะมันนี่แม่จะตบบดให้
คือมัน มันมันสิมันขาดเนี่ย
หืม เยอะไปลูก
จ้า
น้องตังไปเอาแก้วน้ำมาไปเดี๋ยวแม่จะให้น้องดูดเอา
แค่นั้นนะจ๊ะ
มากินน้ำนะ บัวเอาน้ำใส่ปากแล้วแล้วแล้วบัว สำเร็จหรือเปล่าคะมาดูกันเลยค่ะอ่ะแม่ใบเตยเดี๋ยวโยนสับปะรดให้แม่ใบเตยก่อนแม่ใบเตย เอาตำให้มันละเอียดก่อนลูก มาบัวมา ดีตัง มาลูกมามา เออ เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำตาลมาใส่ จ้าก่อน
น้ำน้ำเปล่าเราใช่ไหม
จ้าน้ำตาลเราเดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูก เดี๋ยวแม่ไปเอากล้วยมาให้อีกจ้าขอกินกล้วยของเขาเลย ขอกินกล้วยแต่เช้าเลย มามากันมามาจ้าจ้าจ้า ขากล้องขากล้องแม่จ๋า แม่แม่ดูค่ะเด็กน้อยจะขโมยขากล้องแม่จ๋าแล้วเอามามัมจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อนอาจ้าสวยๆก่อนเร็ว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  กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยเร็วเร็วเร็ว จ้าสวยๆจ้าสวยๆ
อันนี้ไม่มีหรอก
เอา พี่ตังมาให้กินน้ำอ่ะเอานี่น้ำ พกไป นี่น้ำ ยาอยู่ในนี้นะคะแม่แม่ อันนี้คือน้ำยาวิตามินซีอุ้ยเก่งลูกเก่ง baibua จะกินอันนี้ก็ได้ เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
เบอร์เบอร์หนึ่ง
เอากินอุ้ยทำไมทำแบบนั้น
เบอร์หนึ่ง
แม่เขารู้งานค่ะเขาไม่กิน ดูดกินนะมันเป็นยา อันขนมขนม ขนมลูกขนม เก่งลูกเก่งเออเก่งเก่งได้บ้าง ทิ้งบ้างได้บ้างก็ยังดีค่ะแม่แม่จ๋าเด็กน้อยกินยายาก
ต้อง มันจืดๆนะ ทำให้เด็กจืดๆแน่หลังจากกินเห็นไหมน้ำเปล่า
โอ้ยเอาปุ๊บปุ๊บ กินไหมกินไหมกินไหมมันรู้มันรู้กัน
อย่าอย่าเอาทิ้งอย่าทิ้ง
อย่าอย่าเอาทิ้งอย่าเอาทิ้ง
อืม
ใส่ปากไหมลูก
แม่หนูหมักเลยอ่ะ
เอ อเก่งลูกเก่งเก่งอ่ะ
ตอนน้อยๆอ่ะน้องเห็ดแก้วได้ไหมน้องสีดินแก้วแต่อันนี้น้องกิน
ว้าย บัวทำไมทำแบบนี้ดูค่ะแม่แม่
มันมาแม่น้ำเลย มันมาแม่น้ำเลยมันเป็นน้ำกิน
เฮ้ยนะมันเป็นน้ำยานะลูก ดูค่ะโอ้ย หลอกล่อวิธีไหนก็ไม่สำเร็จเอาขันใหญ่มาด้วยลูกเอาขันสีม่วงมา
หนู
หลอกล่อไม่สำเร็จค่ะภารกิจกินยาวันนี้ แต่ก็ได้อยู่นะคะก็ได้อยู่นะเอาละลายใส่น้ำค่ะแม่แม่ ละลายใส่น้ำให้พี่บัวโอ้ติดใจเหรอโอ้บัวติดใจอ่ะอ่ะอ่ะ จ้าจ้า โอ้บัวติดใจ โอ้บัวติดใจ ไม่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 เดี๋ยวแม่จ๋าจะเปลี่ยนให้
อ่ะงามอันนี้
เอากินเอาขันใหญ่เลยดีกว่า เอาขันใหญ่เลยเออขันใหญ่เลย เออขันใหญ่อ่ะเอากินน้ำเอาพี่ตังนั่งนั่งลงพี่ตังโอ้นั่งลงโอ้
อร่อยไหม
โอ้ยวัวจะกินน้ำ
มันเด็ดน้ำแล้ว
ก็ก็ทั้งกินทั้งเล่นนะคะก็ตามเรื่องไปตั้งหัดที่มาตั้งให้แม่หน่อยแล้วเร็ว
ตั้งไหนไหน
จับจับกับอันนี้ด้วยจับอันนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่า กิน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 
เก่งลูกเก่งขยับไปใกล้ๆน้อง ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้ค่ะ อ่ามันเป็นวิตามินอยู่ในนั้นนะคะอ่ะอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ ลิ้นรสอะไรเลยนะคะระวังแกะกะละมังนะระวังไอ้นี่นะ
น้ำมาดึงไปหนัก
ก็มีเป็นยา บทละเอียดแล้วนะคะบทแล้วก็ อยู่ในนั้นนะคะ ตังตังดูด้วยนะว่ามันมี นี่ไหม มี ตัวยาอยู่ในนั้นไหม นะคะก็ภารกิจหลอกล่อนะคะ ได้หลายเม็ดแล้วนะคะบดบดประมาณสิบเม็ดนี่แหละค่ะบดใส่น้ำมันก็จะผสมกับ น้ำแล้วก็ผสมกับ ตัวยาวิตามินซีนะคะ อ่ะอ่ะคิดถึงก็เอาไม่ให้รางวัลอ่ะเต้นด้วยเต้นด้วย คิดถึงคิดถึงคิดถึงเออถึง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 กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินได้
อ่ะกินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน
กินกล้วยก่อนดีกว่ากินกล้วยดีกว่า
อันนี้ให้รางวัลให้รางวัลจ้าสวยๆโอ้โหจะกินน้ำเอาให้แม่เตยก่อนแม่เตยอ่ะ ให้แม่เตยด้วย น้องตังน้องน้องกินค่ะมีไหมเม็ดยาไปแล้วเนาะ
อืมกินอยู่ได้แม่
เก่งลูกเก่งเก่งเออเก่ง
เหลือร้อยหนึ่งอ่ะ
พี่ตัง
แม่จ๋าเหลือร้อยหนึ่ง
เก่งลูกเก่ง ไม่เป็นไรได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดีกว่าไม่ได้ทานเลยนะคะแม่แม่ อ่ะพอพอ ไปพอแล้วนะคะจะแย่งกันกับพี่ตังมานี่มาแม่ป้อนแล้ว อ่ะกินกล้วยทีนี้แม่ให้รางวัลกินกล้วยอ่ะจ้าสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน เอา เอาบัวจ้าสวยๆโอเค อ่ะอ่ะแม่เตยเอาพี่ตังให้แม่เตยด้วยก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแม่แม่จ๋านะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ภารกิจพาลูกสาวกินยาวิตามินซีนะคะก็นางก็กินได้บ้างทิ้งบ้างค่ะตามภาษาเด็กน้อยกินยายากนะคะ เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่าน้องตังขอบพระคุณคุณแม่หน่อยนะคะ
แม่แต่แต่หน่อยจนไงฝัง
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ